สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา Channel ครับผม ไม่ได้เจอพี่วันหนึ่งเป็นไงคิดถึงไหม เมื่อคืนแบบอินดี้ไปหน่อยนะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปไง ไม่มีอารมณ์ คือไม่มีอารมณ์ก็ไม่อยากทำอ่ะ เข้าใจปะพี่ไม่อยากทำคลิปออกมาให้มันดูไม่ดีไง เออ นี่นี่เราก็เปิดหน้านี้มาคือแบบได้รับ Dragon Master เป็นหมีแพนด้าเว้ย หมีแพนด้าของตรุษจีนน้องๆ อันนี้แค่เรา login เข้ามาเนี่ย เห็นไหม เนี่ยล็อกวันแรกได้เพชร สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ไง เพราะว่ามันปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ แล้ววันที่สองก็ได้เป็น Emotion ของอลิส นี่วันที่สามก็ได้เป็นอันนี้ หมี หมีทรู เรียกว่าง่ายว่าหมีทรู หมีแพนด้า น่ารักนั่นแหละ แล้วก็เราล็อกไปเรื่อยๆ ครบสิบวันเราก็จะได้กรอบโปรไฟล์มีแฟนเห็นไหม กรอบโปรไฟล์มีแฟน เออ แต่วันนี้ไม่ใช่กิจกรรมนี้หรอก เดี๋ยวพี่ก็จะมา เมื่อคืนน่ะเป็นกิจกรรมนี้ Valor Pass เห็นไหม เติม Valor Pass สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็รับของมากมาย เดี๋ยวพี่ค่อย ค่อยมาทำของ ของวันอื่นแล้วกัน ขอเอาของวันนี้แล้วก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ วันนี้เป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม พบกับ skin มือปราบสัมภเวสีครับผม หมอปลานั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ นี่มือปราบก็จะมี skin ทาร่าออฟฟิศนะ นี่ skin นี้ผบชอบมาก เพราะว่าผบทำงานออฟฟิศไง ก็จะชอบใส่ชุดออฟฟิศตลอดเวลา เราก็จะมี skin ไซเดอร์ฟอร์อารัม เฮ้ย ไม่ใช่อารัมละ <laughs> อีลูเมีย เออ เรียกผิดตลอดเวลา มันคือลูเมียนะ ลูเมียเหมือนชุดนักบินอะ เออ เหมือนกัปตันอะไรเงี้ย แล้วก็มี skin วายร้ายเห็นไหม อันนี้คือมีสองฝั่งไง เขาบอกว่าการันตีใน เก้าสิบเก้า คูปอง ระยะเวลาเนี่ย สอง กุมภาพันธ์ ถึง สี่ กุมภาพันธ์ ก็ สอง วันเท่านั้นเองนะ เขาบอกว่าเริ่มต้นเพียง หนึ่ง คูปอง เท่านั้นครับผม แต่ไปการันตีที่ เก้าสิบเก้า คูปองอ่ะ น้องๆ อ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่นอันนี้เนาะ แล้วก็มีอันนี้อีก อ๋อ อันนี้กิจกรรมทูเลนของมิราเคิลพี่ฝากไปดูด้วยนะครับ แล้วก็มี มีอันนี้มา กล่องแจ็คพอตลิเลียนาและเอมิลี่ยกเซตครับผม ลุ้นรับ skin ทั้งหมด หก skin ทางฝั่งของลิเลียนานะ มี หก skin ก็เป็นลิเลียนาย้อมสีนั่นเอง เป็นระดับ Extreme เนาะ แล้วก็มีระดับ Miracle นะ แล้วก็มีระดับ Legend ใช่ป่ะ แล้วก็ Legend สองอันเลย อ๋อ นี่ Heroic แล้วก็มี Limited ใช่ป่ะ โอ้ มีหลายอัน แล้วของเอมิลี่ก็จะมี Limited ใช่ป่ะ แล้วก็มี Legend แล้วก็มีนั่นแหละ โอ้ Legend สองอันว่ะ แล้วก็ skin Valor Pass แล้วก็ skin Heroic เนาะ เพียง เก้า คูปอง เดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มอย่างละสิบ สิบกล่องเนาะ เดี๋ยวเปิดทีเดียวไปเลย จะได้เร็วๆเนาะ กิจกรรมไอ้กล่องแจ็คพอตเอมิลี่และกล่องแจ็คพอตลิเลียนาเนี่ย เขาจะเริ่ม เริ่มต้นวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะ ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ก็มีเวลาประมาณ หก วันนะ แต่พี่ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกัน ปั๊บ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อ๋อ มีโอกาสลุ้นแจ็คพอตด้วยนะ ถ้าเราได้ไก่ตัวเนี้ย เราก็จะได้ทั้งหมด หก skin เลยน้องๆ ก็เป็น skin ที่พี่บอก อันนี้เป็น skin ย้อมสี อันนี้มิลา อันนี้เป็น limited สีส้มเนาะ ถ้าพี่จำไม่ผิด อันนี้ก็เป็น legend ที่มีแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็น limited เนาะ หรือว่า legend ว่ะ นั่นแหละ แต่อันสุดท้ายเป็น heroic แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราพี่จะซื้อสักสิบกล่องเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดสิบกล่อง อ่ะ สิบกล่อง ปั๊บ เก้าสิบเนาะ ซื้อแล้ว มีโอกาสลุ้นเนาะ แล้วกดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็ ก็ยังเป็นของลีเลน่าอยู่ เราต้องกดเข้าไปก่อนว่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านค้าแล้วกัน อ่ะ มาตรงร้านค้าตรงนี้ แตะปะเข้าไป แล้วก็มาที่ item เนาะ แล้วมาที่ของเอมิลี่บ้าง เมื่อกี้พี่ไปที่ลีเลน่าแล้วนะ อันนี้ของเอมิลี่ก็ โอ้ เมื่อกี้ของลีเลน่าเท่าไหร่วะ โอกาสออกเดี๋ยวให้พี่ดูอีกที พี่ลืมอ่านรายละเอียด ของลีเลน่าก็มีโอกาสออกเห็นไหม มีโอกาสออก skin หรือ หรือแจ็คพอต skin อ่ะ หนึ่งจุดแปดสาม ถือว่าเยอะมากนะ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะน้องๆ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนอะไรก็ชิ้นส่วน skin ก็ สามสิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เพชรก็มีโอกาสออก ห้าสิบแปดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้สูงสุด หนึ่งร้อย กล่อง อ่า โอเค แต่เมื่อกี้ของ เอมิลี่ พี่แอบเห็นแบบ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ กับอีกนิดนึงอ่ะ เหมือนกัน แล้วก็มีแบบ อันนี้เป็น skin แบบ rare หน่อยนะ เป็น skin แบบคาสิโนใช่ไหม อ่า อันนี้ลีเลน่า เอ้ย ลีเลน่า อะไรมึงนี่มันเอมิลี่ แล้วก็อันนี้เป็น skin เอมิลี่ legend พี่มีละ อันนี้ยังไม่มี อันนี้ก็เป็น legend เหมือนกัน เป็นเอมิลี่อวกาศอ่ะ แล้วก็ โห อันนี้มีอยู่แล้วว่ะ เป็นเอมิลี่ของ Valor Pass แล้วก็เอมิลี่ของ Heroic เนาะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้สิบกล่อง ปั๊บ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  มา ก็เก้าสิบซื้อไปปั๊บ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยน้องๆ เราไปที่ร้านค้าพเนจรกันก่อนนะครับ เออ แล้วก็มีหมีทูมาให้ซื้อที่พี่บอกนี่หมีทูหมีทูหมีทูอยู่ที่ตกแต่งเห็นไหม ฮ่าหมีทูในราคาสี่สิบเก้าคูปองเห็นไหม โอ้โห พี่ยังไม่มีตัวละครมา พี่ต้องมีหมีทูก่อน ขายสี่วันนี่หมีทูเห็นไหมสี่สิบเก้าคูปองเมื่อก่อนนี่ยากมากนะ กว่าจะได้มันมาเนี่ย ถึงมันจะเป็น limited สีเขียว แต่ขั้นตอนการได้ของมันน่ะยากมาก ใครไม่ซื้อพี่บอกเลยว่าพลาดในราคาสี่สิบเก้าคูปอง เขาเอามาขายก็เป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ ถึงเอฟเฟกต์มันจะไม่เปลี่ยนแต่ว่ามันเท่นะครับ ใครไม่ใครไม่ซื้อก็พลาดแล้วพี่บอกเลย เออ เดี๋ยวพี่มาซื้อแน่นอนอ่ะ แต่พี่ต้องมีตัวมันก่อนไง เออ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูที่ อืม ร้านพิเศษ อ่า มาแล้ว มาแล้วนะ มา เรามาดู มาอ่านรายละเอียดของกิจกรรมอันนี้ก่อน ร้านค้าพเนจรอันนี้ อ่า ร้านค้าพเนจร เก้าสิบเก้าคูปองเหรอ อันนี้เป็นร้านค้าพเนจรแบบ อ่า กิจกรรมนี้ไงเขาเขียนอยู่ เริ่มต้นวันที่สองเห็นไหมจบวันที่สี่ มันก็คือ เดี๋ยวพี่ต้องอ่านดีๆหน่อยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่รีบไปหน่อย แล้วก็มีคนมาแบบคอมเมนต์ว่าพี่ว่าแบบ พี่อ่านไม่ดี พี่ขออภัยด้วยกัน บางทีพี่ก็รีบอะนะ ช่องพี่พี่บอกเลยพี่อินดี้นะ พี่อยากทำพี่ก็ทำ ไม่อยากทำพี่ก็ไม่ทำอะ skin skin ถาวรมีโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์มีโอกาสออก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่าเต้นออก สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเช่า skin มีโอกาสออก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว emotion ออก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็คือร้านค้าพเนจร อันนี้นั่นเอง มาลองดูกันดีกว่าว่า เราจะได้ skin ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เขาบอกว่าการันตีภายใน เก้าสิบเก้า คูปองนะ ไปเลย ถ้าออกก่อนก็จะดีมากเลยนะ ไปเลย พี่ขอใช้ โอ้โห ได้บัตรเช่ามา ขอใช้คลิปนี้นานๆหน่อย เพราะเมื่อคืนพี่ไม่ได้ทำกิจกรรมไง พี่รู้สึกผิดเหมือนกันนะ แต่ถ้าพี่ทำแล้วทำออกมาไม่ดี พี่ก็ไม่อยากทำอ่ะ อินดี้นะ เอาจริงพี่อินดี้นะเว้ย เออ นะ ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ทีละทีทีครั้งแรกหนึ่ง แล้วก็สุ่มเก้าทีละเก้าไปเรื่อยๆอ่ะ ตึ๊ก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  อ๋อ ไปอีก เก้า อย่างรวดเร็ว โอ้โห ท่า emotion red ไปน้องๆกดแบบรวดเร็ว ต้องได้ เก้าเก้า แน่ มันล็อก ล็อกแน่ พี่ว่าจะได้ skin หนึ่ง เก้าสิบเก้า คูปองแน่นอนอ่ะ ตื้อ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  โอ้โห จะออกก่อนไหมเนี่ย ออกก่อนก็ดีนะ ไอ้หนุ่ม โอ้โห ไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปขายให้หมดเลย ขายเป็นเงิน เอาตึ๊ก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  สี่ครั้ง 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 เอ้า ได้ท่าเต้นคิกซี่มาแล้ว โอเค เอาละ เหลือสามครั้งละ ออกก่อนไหมอ่ะ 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 โอ้โห ไม่ออกว่ะ เอาละน้องๆ เรามาลุ้นกันแล้วนะ ครั้งสุดท้ายนี่เราจะ พี่จะสุ่มครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ สิบเจ็ด คูปอง ก็รวมทั้งหมดก็ เก้าสิบเก้า มาดูว่าเราจะได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามา หลับตา เอามือปิดไว้ เอามือปิดอยู่นะ ฟังเสียง น้องๆ เห็นก่อนพี่แล้ว พี่ค่อยๆแง้มมือมาว่าได้ฝั่งอะไร ฝั่งซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา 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 ขวาร้าย ซ้ายดี ขวาร้าย ซ้ายดี โอ้โห ได้ฝั่งขวาว่ะ อ่า ฝั่งขวาก็ ก็พี่ก็ยังไม่มีทั้งสอง skin เลยเนาะ เราจะสุ่มครั้งสุดท้ายที่ สามร้อยสามสิบ เนาะ ก็พี่ว่า เก้าสิบเก้า เนี่ยแหละ ลุ้น ลุ้นดี ถ้าดวงดีเราก็ ก็ได้ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งซ้าย แต่ถ้าดวงร้ายก็ได้ฝั่งขวา แต่ก็มันก็ถือว่าได้ skin ใน เก้าสิบเก้า คูปองยังไงก็คุ้มอะนะ นะ ครั้ง ครั้งสุดท้ายใช่ไหม ตามที่เขาบอกปะ สามร้อยสามสิบ โอเคนะ ถูก เออ โอเค จะได้ไม่มีคำคอรหา ไป ไปเปิด skin กันเลย อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ฟาวแล้วนะ ได้มาถึง skin แล้ว พี่ก็ อ๋อ มี skin อันนี้แล้วว่ะ ของ อิลูเมียนะ จริงๆ พี่มีแล้วนะ skin ทาร่าออฟฟิศเนี่ย มาเปิดมา ว้าวว้าวว้าว พี่เอาไปอัปเกรดเป็นทาร่ายากุซ่าของรีเจนไง เออ ก็สวยดีนะ ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง ก็ถือว่าดีอะ save ไว้ จริงๆผบอยากได้ตัวนี้มากเลย เดี๋ยวพี่มาเล่นตัวพี่ไง พี่เล่นตัวพี่ก่อน ปึ๊บ อ่า ทาร่า ไป ไปดูอันนี้กันต่อเลย ไอกิจกรรมกล่องของเราที่เราได้มา อ๋อ นี่ดูท่าเต้น ดูท่าเต้นคิกซี่ก่อน พี่มียังวะ อ่า ยังไม่มีด้วยอ่ะ ท่าเต้นคิกซี่อ่ะ ไปดูหน่อยท่าเต้นคิกซี่เป็นไง พี่ไม่เคยเห็นคิกซี่เต้นไง เคยเห็นปะล่ะ มันมีแต่ปีกอ่ะ มันมีปีกอ่ะ ก็ไปดูหน่อย ท่าเต้นคิกซี่ ไอ้ คิกซี่ มาดูคิกซี่ เต้นเต้น ท่าเต้นของคิกซี่ อีนี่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 ท่าเต้น โอ้โห ดูดูไม่ธรรมดา ท่าเต้น อ้อ อ้อดูคิกซี่ไว้ไม่ธรรมดา โอ้โห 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 นึกว่าลำไยไหทองคำ <laughs> ดูท่าเต้นดิ <laughs> เออเออเออ ก็ได้อยู่อ่ะสวมใส่ให้เลย เอา <laughs> ไม่มีเว้ย พี่ไม่มีคิกซี่สวมใส่ไม่ได้ นี่นะ นี่มันคิกซี่ไหทองคำนี่หว่า นี่มันไหลำยอง โอเค ท่าเต้นเป็นแบบประมาณนี้ ไป ออกไปสุ่มกล่องกัน เดี๋ยวจะสุ่มทีทีเดียวสิบครั้งไปเลยนะ เปิดทีละ ทีละสิบกล่องไปเลยเนี่ย เปิดจะได้ไม่เสียเวลานะ ปั๊บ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 เอาอะไรก่อนดี ลิเลน่าก่อนแล้วกัน ไป ลิเลน่าสิบกล่องครับผม แจ็คพอต skin ลิเลน่าครับ มีโอกาสออกเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ สิบกล่องไป ฟังเสียง น้องๆ พี่หลับตา พี่ฟังเสียง น้องๆ โอ้โห เสียงอย่างนี้ไม่ได้อะไรครับผม ไปแบบรวดเร็วเลย สิบกล่องก็ได้ชิ้นส่วนฮีโร่มาสาม ได้เพชรมาเจ็ดสิบ แล้วก็ชิ้นส่วน skin สอง มา มาลุ้นเอมิลี่กันต่อ โอ้ มันยากนะ ถ้าไม่มีดวงอ่ะจริงๆ เปิดมากเปิดน้อยเท่ากัน แต่จริงๆ พี่ชอบเปิดทีละสองกล่องนะ แต่พี่แบบเอาใจน้องๆไง เปิดทีละเยอะๆไปเลย เอมิลี่บ้าง ไป สองเปอร์เซ็นต์ เอมิลี่ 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 โอ้โห เสียงอย่างนี้ จบแล้ว อันนี้ได้ชิ้นส่วนมาสี่ แล้วก็ได้ชิ้นส่วน skin มา หนึ่ง แล้วก็เพชรห้าสิบ จบแล้วฮะ กิจกรรมนี้ อ่ะ เดี๋ยวมีอันนี้หน่อย อ่า เขาเรียกว่า Valor Pass ซีซั่นล่าสุดนะ อันนี้ซีซั่นสามสิบสองใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ไปดูกัน คลิปนี้ยาวหน่อยนะ พี่บอกเลย แตะเพื่อไปต่อ นี่มันเป็นความรักของสองเรา เตียวเซียน เฮ้ย ไอ้พวกทหารมันวิ่งมาแล้ว ฉันจะปกป้องเธอเอง เตียวเซียน ฮะ เจอหอกอันทรงพลัง กับชุดเกราะใหม่ของฉัน สวยงามไหม เฮ้ย นี่มันทหารน้ำแข็ง ฮะ เตียวเซียน เธอใช้พลังน้ำแข็งช่วยฉันเหรอ เตียวเซียนระวัง อ้า เธอจะทำคู่รักฉันไม่ได้ ฮะ จบแล้ว Valor Pass คู่รักครับผม ซีซั่นสามที่สอง ใครอยากได้ก็เปิดเลย ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ แล้วเราก็จะได้สิทธิมากมายนี่ เปิดคัมภีร์นี่เห็นไหม สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ แล้วก็ถ้าเปิดแบบแบบคัมภีร์ขั้นสูงก็จะเสีย ห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่จริงๆเปิดแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็คุ้มละ แล้วกิจกรรมที่พี่จะแจก Valor Pass คือตอนนี้คนติดตามเพจพี่มีอยู่ประมาณแค่ หกสิบเก้า คนเนี่ย พี่ยังแจกไม่ได้นะ เพราะว่าพี่ร้อยครบร้อยคนก่อนแล้วกัน คือมี หกสิบเก้า คนมันก็แบบมันคนมันน้อยไปอ่ะพี่อย่าลืมมากดติดตามเพจ เพจสบายสบายสไตล์เราอยู่อ่าของ Facebook ด้วยนะ เดี๋ยวครบร้อยเมื่อไหร่พี่จะแจกนะ ถ้าคนติดตามครบหนึ่งร้อยอ่ะ ตอนนี้หกสิบเก้าอยู่เลย เออ ก็นี่มาดูของรางวัลของซีซั่นนี้ รับก่อนรับแบบฟรี ก็จะมีด้วงเห็นไหม นี่เราเติมมาเลเวลหนึ่งเราได้ด้วงแล้ว มาเลเวลยี่สิบเราก็จะได้ skin เตียวเซียนเห็นปะอ้าวอืมไม่ออกมาเตียวเออ เดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดแต่พี่ยังไม่เปิด คนอื่นเขาคงรีวิวไปเยอะ พี่มารีวิวคร่าวๆกัน พอมาถึงเลเวลสามสิบเห็นไหมของมันก็จะมีตลอดทางเนี่ย มีชิ้นส่วน skin ยี่สิบห้าเนี่ยเห็นไหมของเตียว แล้วมาเลเวลสามสิบเราก็จะได้พวก skin heroic เห็นไหม มีทั้งคิกซี่ อ่า ลูอี้ ลิกเตอร์ แล้วก็ไอชื่ออะไรวะ ไอนี่มันชื่ออะไรวะ ลาวิล เออ แล้วพอเลเวลสี่สิบเราก็จะเลือกตัวละครฮีโร่ได้ เป็นไฮยาเตะ ลิปโป้ เตียวเซียน แล้วก็เอนโซนะ พอเรามาถึงเลเวลสี่สิบ สี่สิบห้าได้แล้ววะ สี่สิบห้าก็เป็นท่าท่าเต้นของเตียวเซียน ท่ากระโดด ท่ากระโดด แล้วพอถึงเลเวลห้าสิบเราก็จะเลือกเป็น skin legend ของมินา ของอะไรวะ วอคานใช่ไหม แล้วก็ของโอเมนเนี่ย เห็นไหม เป็น skin legend หมดเลย พี่ก็ว่าคุ้มนะ ใครยังไม่มีเนี่ย ซีซั่นนี้เติม สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เราทำ quest ไปเรื่อยๆ เราก็ถือว่าคุ้ม มาถึงรางวัลใหญ่นะ เลเวลหกสิบ เราก็จะได้ skin ลิปโป้ Rose Bloom อ่ะ อย่างเท่อะ เออ นั่นแหละ <laughs> พอของจากเลเวลหกสิบห้าไปแล้วก็จะเป็น อันนี้เป็น emotion ถาวรรักนะ ของเทลเซียนใช่ไหม แล้วก็เจ็ดสิบก็จะเป็น emotion รักนะ ถาวรของลิปโป้ เออ ตลกดีสลับกัน แล้วพอมาเป็นของเลเวลพอเลเวลเจ็ด เจ็ดสิบห้าก็เป็นลูกแก้วละ ไม่ดีละ พอแปดสิบนี่หนักเลย แปดสิบนี่หนักเลย แปดสิบนี่เป็นท่าเต้น Rose Bloom ของลิปโป้นะ แล้วของเลเวลแปดสิบห้าก็ลูกแก้วเหมือนเดิม ของเลเวลเก้าสิบคือของรางวัลสูงสุดของมันก็คือรูปโปรไฟล์ Rose Bloom เออ แล้วเรามาดูที่ส่วนของกงล้อ ก็จะเป็นดูดิ ของรางวัลกงล้อ หลายๆซีซั่นที่ผ่านมานี่แย่มากเลยนะ ดูดิ เป็นตัวที่แบบกระจอกอะดูดิ เป็นของรางวัลแบบไม่ดีอะปกติจะเป็นพวก skin limited อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นแบบ limited สีเขียวเฉยๆอะปกติจะเป็นสีส้มแบบ skin ดีๆนะ ลองสังเกตว่าไหม แล้วก็มีชิ้นส่วนของสีเขียวของเตียวเซียนอีก แต่ว่าจะมีพวก ท่าวาร์ปถาวร ท่าสังหารถาวร กุหลาบ ท่าวิ่งกุหลาบถาวรนี่แล้วก็จะมี emotion แล้วก็จะเนี่ยเราเก็บแต้มมาเรื่อยๆ ถ้าคนที่เติมแบบขั้นสูงอ่ะจะมีโอกาสมาถึงกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเร็วกว่าปกติ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสนะ ที่เราเติมแค่สองเก้าเก้าเราก็มีโอกาสนะน้องๆ นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ แล้วของรางวัลน่ะ ที่เขาให้กำหนดนะ ของรางวัลเขาเรียกว่า อืมก่อนแป๊บนึง อึ๊บอึ๊บของรางวัลพิเศษเขาอะน้องๆ นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาแลกได้ฮะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตัวเลือกให้แลกแล้วเว้ย เปลี่ยนเป็นคิกซี่ว่ะดูดิคิกซี่ แล้วก็เป็น ของเซฟิล่า แล้วก็ของไอ เอลเลอร์เห็นไหมเมื่อก่อนมันมันไม่ใช่ตัวเนี้ย แล้วพอเราถึงเลเวลหกสิบเนี่ย ถ้าเราถึงเลเวลหกสิบในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ย ถึงวันที่เจ็ดเนี่ย เดือนสองอ่ะ นี่คือถึงได้แค่วันที่เจ็ดนะ เราถึงถึงมีโอกาสได้กรอบเขาเรียกว่ากรอบวาเลนไทน์ อันนี้เป็นกรอบ rare ของ Valor Pass ทุกซีซั่นนะน้องๆ คือต้องถึงเลเวลหกสิบอ่ะ ถ้าทำ quest หรือซื้อล่วงหน้าเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมารับมัน เดี๋ยวลองลองไปบวกดูนะว่าเราจะถึงเลเวลหกสิบเราจะเสียเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บกล่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้พวกกล่องพวกนี้มาสุ่มนะ เออ พี่ก็มีหลายกล่องพี่ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย พวกกล่องล่วงหน้า skin Valor Pass ในตำนาน อันนี้เป็นกล่องต่อเนื่อง อืม ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากมาย ฮะ นี่ไง ที่เขาบอก อืม ก็จะได้เอฟเฟกต์ ได้กรอบ เราไปดูกรอบวาเลนไทน์กันไหมสวยไหม แล้วก็ถ้าเราถึงเลเวลสามสิบห้าเราก็จะได้ emotion หึงนะของเตลเซียน แล้วถึงเลเวลสี่สิบห้าเราก็จะได้เหรียญตำนานมาเก็บสะสมแลก skin นะครับน้องๆ อ๋อฮะไปะเดี๋ยวพี่พาไปดูกรอบมันแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไง คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าหลายวัน ก็ไม่ไม่หลายวันหรอกสองวัน กรอบมันหน้าตาแบบนี้ พี่พาไปดู มาดูกรอบของมันกัน กรอบมันจะอยู่ประมาณ ล่างๆหน่อย F O Emotion หึงนะ เอาเรื่องว่ะ นี่ไงใช่ป่ะ นี่ไงกรอบวาเลนไทน์เป็นอย่างนี้น้องๆ ของซีซั่นนี้เห็นไหมกรอบ โปรไฟล์วาเลนไทน์เนี่ย ลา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  มันก็ไม่ได้มีอะไรวิ่งวิ่งนะ แต่ว่ามันมีแวบๆเห็นไหม มันมีความเป็นวิบวับวิบวับของมันเห็นไหมดูตรงรูปพี่เห็นไหม นี่แหละก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราอยากได้กรอบวาเลนไทน์เราต้องเสียเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่ได้เปิด อ๋อเราเปิดไม่ได้นี่ ดูไม่ได้นี่หว่า เพราะพี่ยังไม่ได้เปิดว่ะ เนี่ยเหมือนซื้อเลเวล อ๋อ นี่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  ดูได้ดูได้ซื้อจนถึงเลเวลหกสิบอะดูดิ ตอนนี้คือ คือยังพี่ยังไม่ได้เปิดนะ ถ้าพี่ซื้อซื้อถึงเลเวลหกสิบเตอร์เสียมัน สองพันเก้าเลยนะ โอ้โหบ้าไปแล้ว แต่จริงๆ ถ้าเราซื้อ Valor Pass ล่วงหน้า เราจะมาถึงเลเวลประมาณยี่สิบสามสิบ ยี่สิบสามสิบได้ มันก็จะลดเหลือประมาณ ครึ่งหนึ่งอะที่พี่เคยเคยทำไว้เนาะคลิปอะ มันก็จะเหลือประมาณพันกว่าบาท หรือไม่งั้นก็จะประมาณแบบพันสองอะไรเงี้ย ถึงจะได้กรอบอะนะ น้องๆก็ลองคิดเอาดูเองแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ แต่พี่พาไปดูกิจกรรมนี้หน่อย เผื่อพี่จะได้หมีไง พี่จะได้ซื้ออันนี้ให้น้องๆดู ไอกิจกรรม อันนี้พี่ไม่ได้ทำเหมือนกัน กิจกรรมวงแหวนฮีโร่สุดแกร่งนะ คือมันมีมาตั้งแต่วันที่วันที่เท่าไหร่แล้ววะ พี่ไม่ได้ทำเนี่ย มันถึงวันที่สี่กิจกรรมนี้ มีตั้งแต่วันที่หนึ่ง มันมาตั้งแต่เมื่อวานละ พี่ไม่ได้ พี่ลืมดู อ่า มีโอกาสออก พวกฮีโร่พวกนี้นะ ก็มีนี่ ไอตัวนี้พี่มีละ อาต้าใช่ป่ะ ชื่ออาต้า อาต้า มีอาต้า แล้วก็มี เปตรา นี่ชื่อเปตราใช่ไหม เปตรา แล้วก็มีโมเรน <laughs> นี่พี่อยากได้หมีมากเลย ตอนนี้พี่อยากซื้อ skin ทูไง หมี มีหมี แล้วก็มี skin ของกิลเตอร์เป็น heroic ใช่ไหมเออ อันนี้พี่มีแล้ว แล้วก็ skin ของมินาเป็น heroic อันนี้พี่ก็มีแล้วเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโอกาสมันจะออก แบบพี่ยังไม่มีสามตัวเปต้าโมเลน แล้วก็ซูก้านะ โอกาสออกของเขาคือฮีโร่สุดแกร่งใช่ไหม วงแหวนฮีโร่สุดแกร่งใช่ไหมนี่ อยู่ไหนวะ เออ วงแหวนฮีโร่สุดแกร่งเนี่ยมีโอกาสออก skin หรือว่า ตัวละครเนี่ย หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เอฟเฟกต์ rune เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราใช้คูปองเล่นเนี่ยจะเสียครั้งละสิบเนี่ยสุ่มครั้งละสิบ แต่ถ้าเรามีคัมภีร์ทั่วไปเนี่ยเห็นไหมพี่มีอยู่เห็นปะมาลองลุ้นกันดูดีกว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดู ไปทีละห้าป่ะ อยากได้หมีอ่ะจริงๆเดี๋ยวจะไปซื้อ skin ทูรีวิวให้น้องๆดูไง ก็วันนี้กิจกรรมก็นานหน่อยนะพี่ขออภัย โอ้โห โอ้โห เป็นพวกเอฟเฟกต์วิ่งแบบ เพียบเลยว่ะ แล้วก็เป็นพวกหนึ่งวัน อันนี้เอาไว้ขายได้ไปสุ่มกันต่อ มันจะออกไหมวะ น้องๆว่ามันจะออกสักตัวไหมน้องว่าอ่ะพี่มีตั้งกี่อันเนี่ย มีตั้งเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคัมภีร์ทั่วไป มันแจกเก็บเก็บมาเรื่อยๆ โอ้โห ดูดิ ไม่มีโอกาสเลยวะ ไปลองสุ่มทีละครั้ง
บ้างทีละครั้งห้าครั้งลองดู ปุ๊บโอ้โหไม่ต่างไม่ต่างกันเลย แฮ่ โอ้โหมาอีกสามครั้งจะออกว่าถ้าอยากได้มันจะไม่ค่อยออกนะจริงๆนะพี่ไม่ค่อยอยากจะเขียนอะไรมากมายพี่ก็วนๆถมๆไปมาอีกสองครั้งแบบปุ๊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 บมา คลิปนี้ยาวจริงๆยาวไปถึงเชียงใหม่เลย ปั๊บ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  โอ้ โอ้ยากว่ะยากมากอะหนึ่งนี่มันขนาดมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครึ่งอะได้สักตัวนึงก็จะพอนะจะได้เปล่าไม่รู้เนี่ย อือหือเกลือเขาเรียกว่าเกลือ เกลือมีอยู่จริงน้องๆเอ้ยอ่ะดีนะที่พี่มีคัมภีร์ทั่วไปเก็บไว้ไม่งั้นพี่ไม่มาสุ่มให้มันเสียนี่หรอกเสียคูปองเนี่ยมันยากมากเลยนะเว้ยเออแต่ก็บางคนก็รอจะเล่นกิจกรรมนี้นะเพราะบางคนก็ได้ไอ้พวกคัมภีร์ทั่วไปมาเยอะไงโหดูดิมันแบบมันแบบว่าแบบเออเออคือยังไงมีอาการมันเป็นยังไงไหนลองบอกหมอเฮ้ยต้องมาแล้วเปล่าวะ ไม่ <laughs> มาวะ โหนี่ถ้าเสียเงินนี่ไม่ไหวแล้วนะ rate อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรเก็บไว้แลกด้วยคือแบบเสียแล้วเสียไปอะน้องอือหือ เฮ้ยหมดไปสี่ร้อยคัมภีร์แล้วนะมึง มันแบบ มันแบบเกลืออะไรเปล่าเฮ้ยออกไหมออกป่ะโอ้โหดูดิ สุ่มทีละห้าสิบห้าสิบอะนี่พี่สุ่มกี่ครั้งเนี่ยไม่ออกเลยนะน้องมันกิจกรรมฮีโร่สุดเกลือมากกว่าพี่ว่าฮีโร่สุดเกลือดิ ไหนๆก็ไหนๆสุ่มให้หมดเลยเดี๋ยวเอามันไปขายแล้วกัน ฮีโร่สุดเกลือ สุดเกลือดูดิเฮ้ยมันเกินมันเกินไปเจ็ดร้อยนะมึง ออกปะวะหมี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 โหหมีหายดิหมีหายแล้วน้องๆสุ่มได้กี่ครั้งแล้วอีกสามครั้ง ได้ไหม โอ้โหมึง เกลือเกินอ่ะ โคตรไร้สาระเลยไม่ออกอะไรเลยดูดิมันคืออะไรวะน้องๆมันคืออะไรในความเกลือ หมดละไม่ได้หมดคือหมดน้องพี่ทำแบบนั้นต้องสุ่มให้หมดไม่ได้มา
สุ่มห้าไม่ได้แล้วนะ ถ้าสุ่มห้ามันจะให้เสียห้าคูปองว่ะ ไหนลองเสียห้าคูปองก็ได้มั้ย อ่ะ จะได้หมดหมดไปอ่ะ เสียอันนี้เสียเพิ่มห้าคูปองเลยนะ อ่ะ ยังไงห้าคูปองให้กูไหม ให้กูไหมนี่ไงให้ อะไรกูมา หมดแล้วครับน้องๆคัมภีร์ทั่วไปพี่เรียบร้อย โคตรเกลือเลยนะ ไม่ได้เลยเลย เออ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ นี่เหรอ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ใครอยากเล่นก็มาเล่นนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง แต่พี่จะซื้อหมีวะ พี่อยากได้หมี เดี๋ยวพี่ไปเอาที่เขาแจกอันนี้มาดีกว่า เขาแจกอันนี้ฟรีอยู่ใช่ปะ ดูดิ ได้มาเพียบเลยเนี่ย ขายให้หมดเลยเนี่ย ขายเป็นเงินให้หมดเลยเนี่ย เออ เนี่ย ดูดิ ยี่สิบอันได้มาเมื่อกี้เนี่ย หกร้อย นี่ขาย ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ขายนี่ หาเงินเนี่ย อย่างนี้ หาเงินอย่างนี้ นะ ขายให้หมดเลย นี่ ได้มาสามขาย อ่ะ ไป ไหนวะ กล่องหีบของขวัญที่เขาให้เรามา ฮีโร่ อ๋อ นี่ไง ฮีโร่ผู้ชำนาญไง มันจะมีหมีกับฉีใช่ป่ะ เออ ไหนๆกูไม่ได้กูเปิดอันนี้ก็ได้ นี่ที่เขาแจกเราเพิ่งแจกไม่นาน มา ซื้อ อยากได้ไง หมี เนี่ยเราต้องมีฮีโร่หมีก่อนไง เราถึงจะซื้อ skin ทูได้ฮะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย นี่ ในราคา สี่สิบเก้า คูปอง ใครไม่ซื้อก็พลาดแล้วนะ ซื้อละ สี่สิบเก้า คูปอง เป็น skin ระดับ limited ครับผม พี่ซื้อละ มันได้ยากมาก พี่เคยมีอยู่นะ พี่ได้ยังไงไม่รู้อะ แต่ว่าอย่างอันนี้คุ้มละ พี่ถือว่า คลิปนี้พี่ได้ สอง skin นะ พี่ก็ถือว่าโอเค พี่ไม่รีวิว skin นะ มันนานนะ อันนี้มันคลิปนานมากอะ เฮ้ย ค้างว่ะ โอ้ โอเค ก็จบคลิปนี้ประมาณนี้เนาะน้องๆ ว่าจังสันก็ขอบคุณน้องๆแล้วกันที่แบบ รับชมคลิปพี่จนจบเนาะ ก็เดี๋ยวพี่จะได้รับไอ้กิจกรรมหมีนี่อีกจากอันนี้ด้วยนะ นี่พี่ซื้อแพ็คไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะได้ skin หมีอีกอันหนึ่งพอพี่ login พี่ซื้อไอ้แพ็คอันนั้นไปอ่ะ เออ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้น้องๆ มีความสุขในการดูคลิปนะ ถ้ามันยาวไปพี่ก็ขอโทษ พี่แบบรู้สึกอยากจะรีวิวกิจกรรมที่พี่ไม่ได้ทำไง พี่ก็เลยแบบรีวิวรวมกันหมดเลย เนาะ ประมาณนี้ครับ ก็ ขอให้น้องๆ เล่นเกมให้สนุกและมีความสุขไปกับการช่วยตัวเองครับผมพี่ต่อไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ก็ขอบคุณที่ยังเป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นนะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของเพจ เพจ Facebook พี่ไว้นะ มากดติดตามไปด้วย ถ้าครบหนึ่งร้อยเดี๋ยวพี่จะแจกนะ ขอให้ครบหนึ่งร้อยก่อน ตอนนี้มันแจกยังแจกไม่ได้ เพราะว่าคนมันน้อยเกินไปนะ พี่ยังไม่แจกนะ สามรางวัลนะ รางวัลละสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ เดี๋ยวพี่เปิด เปิดแวลเลอร์ให้สามรางวัล แต่ต้องมาร่วมเล่นกับกิจกรรมในเพจพี่นะ เพจ Facebook นะ พี่จะไม่แจกใน ใน YouTube นะครับ โอเคนะ ช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้ยาวหน่อย แต่ว่าก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับน้องๆบ้างเนาะ ไปแล้วครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระครับผม ไปละ ก็เพิ่งจะผ่านตรุษจีนมาก็ขอให้น้องๆ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะฮะ อั่งเปาตัวตัวกาย น่าจะได้อั่งเปาซองใหญ่ๆกันเนาะ ฮ่อฮ่อฮ่อไปละ น้องๆ พี่แถมให้นิดนึง มาเล่นตัวผอบอนะ ผอบอว่าอยากได้ ไอ ดี ทาร่าไง เดี๋ยวมาลองดูว่า เก้าสิบเก้า บาทของผอบอจะได้ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้มา กดเลย ไปแบบรวดเร็ว มาดูดิว่าตัวผอบอจะโชคดีกว่าตัวพี่เปล่า เก้าสิบเก้า ออกก่อน เก้าสิบเก้า ไหม ออกก่อน เก้าสิบเก้า ก็ดีนะ ไปเลย เอาเอาเอากระตุกกระตุก จะได้ก่อน เก้าสิบเก้า หรือเปล่า มาลุ้นกันแค่นั้นแหละ อ๋อ คือมันล็อกอะ มันล็อกอะ มันล็อกอะ มันล็อกอะไอ้น้อง เออ เออ ทาร่า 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 โอ้โห skin คิกซี่ว่ะ มาละ มาเข้าวงละ เหลือกี่ที โอ้ เหลือสี่อัน โอ้โห ไม่ใช่สี่ว่ะ ห้าอันว่ะ เหลือสี่จริงละ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ทาร่า ทาร่า โอ้โห มันล็อกนะ ตามค่าไหนน้อง เหลือสามครั้งมาดู อ่า มาคราวนี้มาลุ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวามา อีกทีหนึ่งสิบเจ็ด ปะ ซ้ายขวา เอามือปิด ซ้ายขวา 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 บนบนล่างล่างซ้ายขวา select start ซ้ายหรือขวาน้องๆเห็นแล้ว พี่ยังไม่เห็น พี่ก็ค่อยแง้มมือ แง้ม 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 อ้าว เห็นไหม ส่วนใหญ่จะได้ฝั่งขวานะ ก็ตามคาดแหละครับ ผบ.ก็ได้ไปนะ ได้ทาร่าไป เลือกอะไรทาร่า ใช่ไหม ทาร่าหรือลูเมีย อ๋อเก็บไว้ก่อนผบบอกว่าเก็บไว้ก่อนนะน้องๆโอเคไปละมาสุ่มให้ดูสอง ไอ ดี เลยว่ามันจะมีโอกาสออกซ้ายหรือขวามากกว่ากันนะก็สรุปว่ามันล็อกนะทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือต้องเก้าสิบเก้าอ่ะโอเคนะพี่ไปแล้วขอให้น้องๆโชคดีแล้วกันคลิปนี้ยาวมากจริงๆยาวไปถึงเชียงใหม่เลยล่ะ <laughs>